เคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เรามาทำอะไร ฮะ ฮะ มีใครฟังรู้เรื่องไหมครับ ฮะ เออ เออ แต่น้อง KHEM ทำอะไรครับ ไว้อะหน่อย นี่ลุ่มนี้น้อง KHEM ขุดมา3 วันแล้วนะ
ยังไม่อะไรเลยแค่ทำไรหรอก
อืม เออ เอาแต่มาหนังเนี่ย เอ๊ะมาหนังทำไรนี่ ฮะ มาหนังทำไร ลูกไปช่วยพี่ KHEM ขุดไป ได้ยัง ขุดทำไรอ่ะ ขุดทำไร ขุดทำไร
ให้ผีลงไง
ขุดแก่บน
ไม่
โอ้โห
ธรรมชาติ
ฮะ ขุดธรรมชาติเพื่ออะไรขุดธรรมชาติ หมดยัง หมดละมานี้ โอ้โหดูดิโอ้โหเอาลอม มีที่ขุดเต็มเลยนะครับไปเลย นั่นหนุ่ยจะถือเกือกทำไรล่ะนั่น แฟชั่นไหม อะไรวะเพื่ออะไร เดี๋ยวผีไปด้วย <laughs> โอ้แล้วมันได้ไปนู่นไหมเนี่ย ทุกคนสงสัยไหมครับว่า มีคนให้ไปหนึ่งคนครับ ให้ไปไหนครับเดี๋ยวเราให้แล่นะครับ อีกคนหนึ่งมันอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ มันนอนอยู่ครับมันไม่ไหวแล้วครับ ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวผีไปด้วยเอา เอา <laughs> มาคว้างทางปืนข้ามได้ปืนเลย ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ตักทรายเข้าตักทรายออกอยู่แค่นี้ครับ มันได้ไปนู่นไหม มันไม่ได้ไปสักที่มันล้วงอ่ะ แบบนี้แฟชั่นไหมใส่เกลือข้างเดียว ใส่ ใส่เองเลย ใส่ดิ ใส่ ใส่
ตั้งตรงไหนดีอะตั้งไม่เป็น
ไม่ต้องเอาตรงนั้นลงสิไม่เอาตรงนั้นลงมันใช้ไม่ได้ เข้ม ผีเท้า ใส่เกลือให้น้องชายน้อยเร็วเดี๋ยวผีไปด้วย เข้ม ใส่เกลือให้น้อยเอาเราไปโยน <laughs> โยนแล้วก็ต้องไปเก็บโยนตำเผือ เอาข้ามนี้ไปเข้มไทยแล้วนี่ ข้ามไทยเกลือก่อน อ๋อ ตกลงหน่วยช่วยน้องหน่วยทำให้น้องเจ็บมาแล้วน่ะ
ทำไม่ได้ไป
เอา ข้ามไทยเองเลยไทยเอง ใส่เองใส่เอง ใส่เลย นี่เอา ยืน ยืน โอ้โหโยนไปแล้ว มา ไอ้เข้มคุดอะไรเนี่ย ฮะ เอา ใส่เข้าตา
Oh no!
หนุ่ยกับปิดดิ ไหนปิดตาดิไหนอยู่ดิ ไหนไหนนะเออนั่นแหละ เดี๋ยวไปโยนไงลมมันพัดพอดีไง คลิปนี้มีแต่คุดละคุดคุดกับโยนคุดกับโยนอยู่ครับ ไอพีก็คุดคุดออก ไอ้น้องกระซาดออก เออมันจะไปไกล เข้มมันจะมีตัวอะไรมาจากในป่านั่นไหมนุ้ย ฮะ มันจะมีตัวอะไรมาจากในป่านั่นไหมนุ้ย แหมชายคุมขาจริงเลยนี่ ชายได้จากที่ทะเลกับชายได้จากที่นี่เลยอ่ะ นุ้ยนุ้ยนุ้ยเออมันมีไอ้นั่นแล้วนุ้ยไม่ต้องใช้มือ ไม่ต้องใช้มือ แน่ทำหน้าเหมือนลาบูบูดิแน่ทำหน้าลาบูบูดิเอาฟันออกมา หมดยัง โอ้โหดูเข้มแข็งแรงจานโอ้โห โอ้โหดูถาคุดครับโอ้โหถาคุดมันได้อ่ะ โอ้โห
ไปเลยไปเอามันเดินดีกว่า
เอา ได้ เดี๋ยวสักพักข้าม ไอ้ทรายตะข้าวตานะครับเดี๋ยว
Oh no!
ข้ามเดี๋ยวทรายข้าวตานะ พี่เล่แล้วพี่เล่แล้วพี่เล่แล้วนั่นไง <laughs> นั่นไงเต็มหัวเลยไง ฮะ <laughs> คืออะไรครับ ฮะ ไหนพี่เข้มไปไหน กอดพี่เข้มก่อนไปกอดพี่เข้มก่อนเร็ว เออกอดพี่เข้มก่อน เออหลักผี เอากอดพี่เข้มก่อนเร็ว เข้มกอดก่อนเอากอดกันก่อนเออเออ โนโนโนส่วนผีชายนอนอยู่นู่นครับเห็นไหมนู่นครับนอนอยู่นู่นครับ
Oh no!
วันนี้พี่ชายเขาอ่อนแอ อุ้ย อ้าวตอนนี้พระเอกมาแล้วครับ ที่คุณมาแล้ว แหล่สภาพน้องข้าม ดูสภาพร่างครับนี่ ไปคุกอะไรมาครับ หืม ไปคุกอะไรมา คุกอะ มาทุกหน้าเคสมันนะ เอา ไม่ทำสินุ้ย นอนมันต้องกระปอกกันมันจะขั้นนะ
Oh no!
ข้ามล้นนะ อ๋อที่มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่มันไปคุกกับผีมันเอาดินตักไส้ครับดู โอ้น้องข้ามอย่างเลยครับ เดี๋ยวมันจะง่ายทองอ่ะนุ้ยเอาลงไปลงไป เอาเดินลงไปเดินลงไป พอแล้วนุ้ยเข้ม